สวัสดีจ้าแอดมินสวัสดีพ่อแม่พี่น้องทุกท่านนะคะ ขอบคุณทุกการติดตามนะคะขอบคุณทุกๆกำลังใจที่มอบให้กับ แอดมินนะคะขอบคุณทาง เอฟ ซี ใหม่และ เอฟ ซี เก่าที่น่ารักทุกท่านนะคะขอบคุณจากใจจริงนะคะ ก่อนจะไปรับฟังรับชมนะคะเราก็มาฟังคำเตือนกันก่อนนะคะคำเตือนนะคะทางช่องเป็นเพียงสื่อกลางการนำเสนอแนวทางในการเสี่ยงโชคไม่สนับสนุนการพนันทุกชนิด โปรดรับชมเพื่อความบันเทิงและใช้วิจารณญาณในการรับชมนะคะ เด็กที่อายุต่ำกว่า สิบแปด ปีนะคะควรมีผู้ปกครองแนะนำนะคะพี่น้องจ๋า แนวทางตัวเลขก็มีเข้าบ้างหลุดบ้างนะคะเป็นเรื่องปกติเป็นเรื่องธรรมดาเนาะมีขึ้นมีลงมีเข้ามีออกปะปนกันไปนะคะแอดมินก็จะพามาสรุป แนวทางรัฐบาลลาวเม็ดเดียวนะคะ ของงวดก่อนนะคะนี่สรุปเนาะแอดมินให้รูดหกนะคะก็เข้าอยู่หกห้านะคะเนาะ ตารางกำลังวันของเรานะคะ แตกสามตัวนะคะ ห้า สาม สอง อันนี้ก็ล่างนะคะศูนย์ เจ็ดนะคะก็ได้เฮกันเนาะพี่น้องตารางนะคะ โอเคนะคะเราก็มารับชมของวันนี้กันนะคะ สำหรับสายวิ่งนะคะก็จะมี เก้า ห้า สาม หนึ่ง แปด หกนะคะ เม็ดเดียวแอดมินให้รูดไปที่ ไปที่แปดนะคะชอบแปดเนาะ ก็จะมีแปดศูนย์ แปดหนึ่ง แปดสอง แปดสาม แปดสี่ แปดห้า แปดหก แปดเจ็ด แปดแปด แล้วก็แปดเก้านะคะ ตัวที่แอดมินชอบก็จะเป็นแปดเก้า แปดหนึ่งแปดห้า แปดสี่ แล้วก็จะเป็นแปดหกนะคะ เดี๋ยวเรามารับชมสูตรคำนวณต่อเลยนะคะเนาะพี่น้องค่ะอย่าเพิ่งหนีไปไหนนะคะแอดมินลงแค่คลิปเดียวนะคะ เนาะ สำหรับสูตรคำนวณเองนะคะ คำนวณเองแอดมินให้เด่นไปที่เด่นหกกับเด่นสองนะงวดก่อน มันก็เจาะไม่เข้านะคะเสียดายเอาห้าเก้าไม่เอาห้าหก โอ้ยเด่นสองก็ไม่เอาสามสองนะคะ ลุบแหงพี่น้อง ต้องขอโทษขออภัยนะคะเข้าแต่ตัวเด่นนะ งวดก่อนนะมาแต่ตัวเด่นดูพี่น้องหกกับสอง ถ้าใครรูดก็ชนะนะคะ สำหรับสายวิ่งนะคะก็จะมีห้า หนึ่ง แปด เก้า หก สี่นะคะ แอดมินให้เด่นไปที่แปดกับสามนะคะแปดกับสามนะ เราก็มาจับแปดกันนะคะก็จะเป็นแปดหนึ่ง แปดสี่ แปดห้า แปดเก้า แปดเก้า แปดหกนะคะ ส่วนเด่นสามนะคะก็จะมี สามหนึ่ง สามสอง สามห้า สามเก้านะคะสามเก้า สามหก ส่วนชุดกันนะคะ ก็จะมีเก้าหก ห้าเก้า หนึ่งห้า สามแปด สี่เก้า สี่หนึ่งนะคะ ก็อย่าลืมแปลงร่างนิดหนึ่งนะคะ สำหรับการเบิ้ลนะคะก็จะมี ศูนย์ ศูนย์ สาม สาม ห้า ห้า เก้า เก้านะคะ ตัวที่แอดมินชอบนะคะก็จะเป็นแปดหนึ่ง แปดห้า สามเก้า สามห้า แล้วก็จะเป็นสี่เก้านะคะ ใครอยากเข้าห้องนะคะตอนนี้ก็เปิดให้ฟรีนะคะ S O D A S A นะคะ แปดแปดศูนย์ห้านะคะฟรีนะ ก่อนออกไปก็อย่าลืมกดเลิฟกดไลค์นะคะเพื่อเป็นกำลังใจให้กับแอดมินนะคะขอให้ทุกท่านโชคดีนะคะสำหรับวันนี้สวัสดีจ้า